สวัสดีค่ะ มาพบกับนิ้งในรายการ SparSha พาเที่ยวนะคะ วันนี้นิ้งพาเพื่อนๆทุกคนมาที่สถานที่ขึ้นชื่อมากๆในย่านแห่งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การเที่ยว การกิน การช็อปถือว่าครบมากๆ นั่นก็คือตลาดน้ำบึงพระยาวัดพระยาสุเรนทร์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเดินข้างในกัน นิ้งขอพาทุกคนมาไหว้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่กันก่อนค่ะ ขอบอกว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะนิ้งก็พาทุกคนเนี่ยไปไหว้พระทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เข้าไปเดินดูในตลาดน้ำกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยกินเยอะขนาดนี้นิ้งก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามี SparSha เนี่ยช่วยลดกระชับหุ่นเอาไขมันออกค่ะ กินไปเลยค่ะไม่ต้องกลัว
หลังจากกินอิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนิ้งก็จะพาทุกคนไปดูน้องแกะน่ารักน่ารักกันค่ะ ก็พร้อมแล้วไปกันเลย เมื่อกี้นิ้งก็ให้อาหารน้องแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยนิ้งก็พาทุกคนไปเดินเที่ยวเดินช็อปเดินกินเนี่ยทั้งวันแล้ว ซึ่งวันนี้แดดแรงมากๆคนก็เยอะ หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมนิ้งแรงดีไม่มีตกเลย ไม่กลัวแดดไม่กลัวผิวเสียหมองคล้ำหรอ บอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่กลัวเพราะว่านิ้งมีเคล็ดลับตัวช่วยดีๆจากทาง SparSha ค่ะ นั่นก็คือ IVY DRIP วิตามินจากทาง SparSha นะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะทางแสงแดดต่างๆ แล้วก็ช่วยให้ผิวขาวใสด้วยค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทาแค่กันแดดอย่างเดียว จริงๆมันไม่พอนะคะทุกคน เราต้องมีเคล็ดลับดีๆ อย่าง IVY DRIP จาก SparSha ค่ะ ส่วน EP หน้า SparSha พาเที่ยวจะพาไปไหน ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิ้งต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ SparSha สุขภาพดี ดูดีได้ทุกวัน